ขอโทษนะลูกที่ทำให้เอมี่ต้อง
ปกติอะไม่ใช่ปกติดิบางทีคนที่เขาเพิ่งมาเห็นช่องอะเขาบอกว่าน้องเอมี่ไม่เคยลำบากเลยจริงไหม
ไม่จริง
จะร้องไห้ <laughs> รู้สึกไงว่าแบบเหมือนว่าเหมือนฝันพังจากคุณหนูแบบปรับตัวครั้งยิ่งใหญ่ในเวลานั้นนะ
แป๊บนึงนะ ชีวิตพัง
คิดว่าชีวิตพังเลยเหรอ คิดว่าชีวิตพังแล้วแล้วคิดว่าจะกลับมาได้ไหมคิดว่าพ่อแม่กลับมาได้ไหม หรือคิดว่าพังแล้วพังเลย ตอนที่แบบพ่อแม่เปลี่ยนสายงานแล้วอะ
ก็ไม่คิดว่าจะพังเลยนะแต่คิดว่ามันต้องแบบเป็นช่วงหน่อยอะ
คิดว่ามันจะดีขึ้นได้ไหม
แล้วพอแบบ คิดว่าทุกอย่างก็ดีขึ้นไปได้
อืม
แล้วแต่ว่า ทำตัวยังไง
แล้วตอนนั้นพ่อแม่ไม่ให้เวลารู้สึกน้อยใจไหมแต่ว่ามันเหมือนมันทุกอย่างมันบีบรัดอะ
ลูกอะร้องไห้เลยลูกร้องไห้ว่า พ่อกับแม่ไม่มีเวลาให้เลยถามว่าไม่มีเวลาให้เลยเนี่ยแต่คือเราก็ดูแลลูกนะ
อืม อืม อืม
เตรียมกับข้าวให้
อืม
แบบตอน 9 ขวบเศร้ามากเลย
ปกติ แต่ว่าอ๋อตอน9 ขวบนี่ไงลูกพูดละ
อืม
ตอน9 ขวบนี่คือแบบลูกเป็นอะไรที่แบบเขาน้อยใจเสียใจว่าทำไมพ่อกับแม่ถึงไม่มีเวลาให้เขาเธอจำได้ไหมว่าลูกมาร้องไห้อะ
อืม
แล้ว
จำได้
ตอนนั้นคือพวกเราแบบ ทำงานกันตัวเป็นเกลียวมากเพราะว่ามัน ถ้าไม่ทำก็คือคลืนกันหมด
คลืนกันหมดเพราะตอนนั้นแบบว่ามัน เขาเรียกว่าร้านรีสอร์ทอะคือไง แม่บ้านคนขับรถไม่เหลือเลยตอนนั้นอะใช่ป่ะในยุคนั้นอะแต่ก็กลับมามีทุกอย่างได้
ไม่เหลือ อืม
มีทุกอย่างได้ตอน ในตอนหลัง ทีเนี้ยไอตอนระหว่างทางเนี่ยมันก็มีทั้งความเศร้าเสียใจของน้องเอมี่เพราะว่ากว่าพ่อแม่จะกลับมาได้ก็ใช้เวลา
อืม
เป็นปีปี
อืม อืม
ปีปีถ้าคนตามคอนเทนต์นะที่บอกว่าไม่เคยลำบากแสดงว่ายังไม่เคยเห็นในช่วงมีอยู่ปีเท่าไหร่นะ ปี21 ที่พ่อรถเบนซ์
มี ไม่เพราะว่า
S-Class พังอ่ะแล้วซ่อมไม่ได้อ่ะไม่มีตังค์ซ่อม
เพราะว่า ตอนนั้นอะก็คือใน TikTok เนาะ
อืม
จะมีน้องๆถามว่า
อืม
พี่โอมแม่โม ไม่มีคนขับรถเหรอ
อืม
เฮ้ย
ทำไมขับรถตู้
เออ
ขับรถตู้เอง
ทำไมขับรถตู้เอง
คือจริงๆมันต้องขับเบนซ์ S-Class คันนั้น
อืม
ไอ้เจ้าคันนั้นแหละต้องขับแต่
อืม
มันเสียจ้ะแล้วมันค่าซ่อมแพง
แล้ว ค่าซ่อมเป็นแสนในตอนนั้นอะไหล่ชิ้นนั้นอะ
เป็นแสน อะไร อะไรก็แพงไปหมดไม่มีตังค์ซ่อมอันนั้นพูดตรงๆในช่วงเวลานั้นนะแต่ว่า
อืม ถึงขั้นต้องกินมาม่าเลยนะเธอจำได้ไหม
อย่างนี้
อาหารกระป๋อง
ใช่อาหารกระป๋อง
เธอจำได้ปะ
ใช่แล้วก็ต้องขับรถตู้ก็เลยต้องเป็นภาพว่าขับรถตู้รับลูกเองเมื่อก่อนมันมีช่วงตอนนั้นไม่มีผลเราก็ยังขับเป็นเอคัน S-Class คันนั้นอยู่นะ
อืม
ขับไปรับน้องเอมี่ก็เป็นที่มาของเขาอะคลิปไปรับน้องเอมี่แต่ว่าตอนไม่ได้
อืม อืม
S-Class แต่มีอยู่ช่วงหนึ่ง มันกลายเป็นรถตู้เอาผ่าที่เมื่อก่อนจะมีคนขับรถขับ
อืม
แล้วก็ไม่มี อันนี้แหละที่มันเป็นแบบว่าที่คนเพิ่งมาเขาไม่ได้เห็นแต่คนที่เคยเห็นช่องเขาจะเห็น
น้องๆที่เห็นพวกเรามาตั้งแต่เริ่มเข้ามาเล่นโซเชียลเป็นจริงเป็นจังอะ
อืม
เขาจะเห็นเพราะว่าเขาถามว่า อ้าว ขับรถเองกันเหรอ
อืม คนขับรถไปไหน
หรือบางทีเขามาเม้นในคอมเมนต์ใต้คลิปบอกว่าเขาเจอที่นี่ที่นี่
อืม อืม
เดี๋ยวนี้ขับกันเองเหรอ
อืม
แล้วแบบทำไมช่วงนี้แม่โม พี่โอมสมจัง
เออมี
เธอจำได้ไหม
ใช่ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่มี
เหมือนน้องๆที่เห็นพวกเรามาตั้งแต่แบบเล่นโซเชียลจริงๆจังๆอะจะเห็นแบบว่าจุดที่พวกเราแบบ
อืม คือช่วงที่เข้ามามันมีช่วงที่แบบยังไม่ล้มนะแล้วมันล้มไปอะตอนปี2220อะแล้วมันล้มอะ
อืมอืม
แล้วแบบเขาเห็นชัดอะแล้วแบบว่าเขาก็จะเห็นว่าเขาให้กลับมาแต่ว่าคนที่เพิ่งเห็นนะเขาเป็นเห็นว่าเอ้ยกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่บอกว่า
อืม อืม
ไม่เคยน้องเอมี่ไม่เคยลำบากไหนอันเนี้ยน้องเอมี่บอกว่าอะไรนะ จริงไม่จริงไม่เคยลำบาก
เคยลำบาก
เคยลำบาก
ลูกเนี่ยเขาผ่านมรสุมชีวิตเรามาเยอะมากซึ่งมรสุมชีวิตเราเอาจริงมันเป็นอะไรที่แบบ มันไม่คิดว่าจะเจอแต่ถ้าเล่าแล้วมันก็จะยาวมาก
ตอนนี้วันนี้ขอโฟกัสน้องเอมี่ก่อนเพราะประเด็นพ่อแม่แตกได้เยอะมากเลย
โอ้โห
ของน้องเอมี่ความรู้สึกว่าเพราะว่ามีเมนว่าน้องเอมี่ไม่เคยลำบากหรอกคุณหน้าอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าคนคิดว่าน้องสบายแต่ว่าเนี่ยบอกไม่จริงปี20เนี่ย
มหาศาลเลย อืม อืม อืม
เป็นบททดสอบชีวิตมาก
อืม
คือแบบเรามีการแบบว่าปรับเปลี่ยนอะไรหลายอย่างถ้าบอกกลับมาได้เพราะกลับมาได้เพราะน้องเอมี่
อืมเพราะว่าเอา
เพราะน้องเอมี่บอกว่าให้ทำโซเชียล
เพราะว่าลูกบอกว่าทำไมถึงไม่ทำ
อืม
พ่อแม่ของเพื่อนเอมี่อ่ะเขาเล่นกันแล้วนะ
ใช่
ลูกบอกอย่างนี้
ลูกบอก
อืม
แต่พ่อแม่ก็ต้องสร้างแบรนด์นะพ่อแม่ไลฟ์หนักมากตอนนั้นที่เลยไม่มีเวลาไง ไลฟ์อยู่ประมาณ2 ปี
หนักมาก บางวันเธอไลฟ์วันหนึ่ง6-7 ชั่วโมง
ไลฟ์6 ชั่วโมง
อืม6 ชั่วโมง7 ชั่วโมงเนาะ
เราเคยคิดมาว่าปี20น่ะว่า พ่อแม่ อาจจะแตกกันได้ เคยคิดหรอคิดว่าครอบครัวไม่แน่นอนใช่ไหมในเวลานั้นนะ เพราะนั้นปี20ถือว่าเป็นฝันร้ายของ เอมี่ได้ไหม
20ถึง 22
22เราฟื้นตอนเท่าไหร่22ใช่ไหม23
23
เราฟื้นจริง23
ลูกสาวร้องไห้เลย
ใช่
มาม่าขอโทษนะลูกที่ทำให้เอมี่ต้องเจอเรื่องราวแย่ๆในปีแบบ20ถึงประมาณ22เนาะก็เกือบ 3 ปีเลย
ฝันร้ายอยู่ 2 ปีเกือบ3ปี
3 ปี พอลูกร้องไห้กับเราบ่อยมากว่ามาม่าไหวไหมคะมาม่าไหวไหมคะกับ
อืม
หลายๆอย่างที่เราเจอ
อืม
เหมือนกับว่าบางทีแบบมีเพื่อนๆพี่ๆอะไรเงี้ยหรือหลายๆคนคอมเมนต์มาว่าเอมี่แบบเหมือน ชีวิตดูแบบดีๆแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
ดีเพราะ มาเห็นตอนปี 23ไปแล้วแค่น้องบอกว่าฝันร้ายคือ20ถึง22เลยนะ
ใช่
ยาวนะ3ปีนะกว่าจะกลับมาได้
เธอถามลูกแค่ปี20แต่ลูกอ่ะเขาบอกเลยว่า
บอกถึง 20ถึง22 ฝันร้ายของเขาที่แท้จริงอ่ะ20ถึง2มันยาวนะไอ้เวฟโควิดอ่ะเรา
20ถึง 22 มันเหมือนกับว่า
ก็ไม่รอดเหมือนกัน
ในช่วงเวลานั้นก็คือแบบแม้กระทั่งความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเธอมันก็ ไม่มีอะไรแน่นอนเพราะว่าแรงเสียดทานมันแบบ
มันเยอะมาก
แรงเสียดทานมันรอบทิศจริง
อืม แต่ก็กลับมาได้ไงปี23 24จากที่พวกเราช่วยกัน โดยเฉพาะน้องเอมี่เป็นคนต้นคิดนะที่ทำให้โซเชียลมีเดีย อย่างโดยเฉพาะแพลตฟอร์ม TikTok ลูกสาวเขาเกิดเพราะแพลตฟอร์ม
ลูกสาว
TikTok นะ
ใช่ใช่
ทุกวันนี้ follower ก็อยู่2 ล้าน
ที่มาเล่น TikTok เนี่ยเหตุผลหลักๆเลยคือ เอมี่เป็นคนบอกเนาะไม่น้ำปลาปลามามาก็แบบตอนนั้นยังงงๆด้วยความที่ TikTok ใหม่ด้วยไง
งง ใหม่งง
ยังใหม่แล้วแบบมันคืออะไรหรอแล้วแบบอะไรโพสต์คลิปยังไงหรอปกติเราจะเข้าใจแต่พวกภาพนิ่งไง แต่อันนั้นอะโพสต์คลิปลูกบอกว่า มันมาแรงจริงๆมันมา
มันมาแรงจริงๆลูกเขาบอกว่าต้องเล่น เดี๋ยวก่อนนะน้องเขาบอกว่าก่อนไลฟ์ตอนแรกแค่20จริงๆคือ น้องลำบากปี20ถึง22
ใช่
23เพิ่งกลับมามีคนขับรถกับแม่บ้าน ครบทุกอย่างกลับมามีชีวิตที่เขาเคยมี
อืม
เพิ่งกลับมามีด้วย แบบทุกคนช่วยกัน
คือแบบ
ทีเนี้ย
ทุ่มเกินร้อยจริงๆอะ
ทุ่มเกินร้อยใช้เวลา3 ปีนะกว่าจะฟื้น
เธอทำงานวันหนึ่งประมาณ16ชั่วโมงขั้นต่ำอะ
แล้วก็ ใช้เวลา3 ปีนะกว่าจะฟื้นเพราะฉะนั้นแบบว่าถ้าจะให้กำลังใจของกับคนที่ล้มไปในปี20เนี่ย
อืม ความทุกข์ในช่วง2-3ปีนั้น มันเยอะมากจริงๆอะครั้งเราอาจจะ
มันหนักหนักหนักจริงๆ
ได้ยินหรือ ได้โดนบอกกล่าวโดยแบบคนบางกลุ่มว่าแบบ เราไม่สามารถทำได้หรอก เราไม่สามารถฟื้นขึ้นมาได้หรอก เราไม่สามารถผ่านมันได้หรอกเราไม่ต้องไปสนใจเสียงเหล่านั้นเลยอะ
ก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนว่าต่อให้มีคนบอกว่าเราไม่สามารถผ่านมันได้หรอกเราไม่สามารถฟื้นได้หรอก ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้อย่างเนี้ย ก็ยังกลับมาได้เลยแต่ใช้เวลาทุกอย่างใช้เวลามันไม่ได้บอกว่าเหมือนซื้อลอตเตอรี่เราปุ๊บ
ซึ่งตอนนั้นแบบ ตอนที่ล้ม
เงิน
ตอนที่ล้มอยู่ 2-3ปีอะเอาจริงๆระหว่างทางเราไม่รู้นะเพราะมันระหว่างทางเราก็เจอแบบ
ขึ้นมาเลยไม่ใช่ ระหว่างทางเราก็ไม่รู้เราทำอะไรอยู่ คำสบประมาทคำดูถูก
พายุแบบถล่มเป็นพักๆเลยนะ
ใช่ทุกอย่างผ่านไปได้แต่ขอว่าคนในครอบครัว ต้องจริงใจและร่วมมือกัน
ใช่สำคัญที่สุดคนในครอบครัวต้องเป็นหนึ่งเดียว
อันเนี้ยผ่านไปได้ทุกคนครับจริงๆหูยาวเลยจะมาบอกว่า จะมาตอบแค่ว่าน้องเอมี่เคยลำบากไม่เคยลำบากจริงไหมแค่นั้นเองนะแต่มันยาวขนาดนี้วะ
เพราะว่าเหมือนมีเพื่อนๆพี่ๆหลายคนสงสัยไงดูมีความสุขแต่จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าชีวิตเอมี่ตั้งแต่โตมาเนี่ยโดยเฉพาะเขาช่วงตั้งแต่6-7ขวบเป็นต้นมาเนี่ยจนถึงตอนเนี้ย
สงสัย
ก็อยู่ประมาณ7ปีเนาะ ทุกข์มากกว่าสุขเนาะ
ใช่